ไม่มีเวลาให้คุณพ่อคุณแม่ นะครับ แต่ละคนก็ไม่ได้ว่าจะอยู่กับเราตลอดไปนั้นเพื่อน <laughs> นะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนั้นเพื่อนนะก็ ดื่มน้ำเยอะๆนั้นเพื่อนนะอยู่ในที่ร่มๆเย็นๆหน่อยนะ ร้อนจริงๆนะปีนี้ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วทักทายพูดคุยกันได้นะครับผม ก็สวัสดีนะครับ เราควรใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันนะครับเพื่อนนะ หลายๆคนเนี่ยคือ ใช้ชีวิตจมอยู่กับอดีตนะ แต่หลายคนก็กังวลวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคต นะ ช่วงเวลาที่แน่นอนที่สุดก็คือปัจจุบันนี่แหละเพื่อนนะอดีตก็คือ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยสำคัญที่สุด นะความสุขนะเพื่อนนะ มันเป็นสิ่งที่ เก็บสะสมไปไว้ไม่ได้เพื่อนนะมันไว้ไม่ได้นะอยากจะมีความสุขก็มีได้เลยนะครับไม่ต้องมีเงื่อนไขหรือว่ามีข้อแม้อะไรนะเพื่อน นะครับ เราควรจะ หัวเราะเราควรจะยิ้มนะเพื่อนนะ ได้ในทุกๆวัน นะอย่าปล่อยเวลาให้เสียเปล่าไปเพื่อน นะครับ เวลามันผ่านไปเร็วมากนะ แป๊บๆเนี่ยนะ ตื่นเช้ามาเนี่ยแป๊บๆเอาบ่ายละนะอีกทีก็รู้ตัวกันเนี่ยก็ค่ำก็มืดแล้วนะ นี่ก็จะข้ามไปอีกวันนะพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่6แล้ว นะครับเพื่อนๆนะ เห็นไหมเวลามันผ่านไปไวมากนะเพื่อนนะเพราะฉะนั้นนะเพื่อนๆอะไรที่เราจำเป็นต้องทำอะไรที่เราต้องทำให้รีบไปทำครับ นะอย่าไปรอเวลา นะครับอย่าไปรอเวลาเพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้มันจะมีสำหรับเราหรือเปล่า นะ เราควรจะใช้ชีวิตเปล่า นะ เราควรจะใช้ชีวิตอยู่บนความเป็นจริงในโลกของความเป็นจริงนั้นเพื่อนนะ วันพรุ่งนี้คือไม่รู้นะวันพรุ่งนี้ยังไม่แน่นะแต่วันนี้คือแน่ๆคือสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรานี่แหละ นะเพราะฉะนั้นเพื่อนนะก็ใช้ คือพูดง่ายๆคือทำทุกๆวันนะทำทุกๆวัน ให้เหมือนมันเป็นวันสุดท้ายอ่ะ จริงไหมเพราะฉะนั้นวันสุดท้ายในชีวิตเราเนี่ยมันต้องยอดเยี่ยมที่สุด มันต้องดีที่สุด นะมันต้องเจ๋งที่สุดนะสวัสดีครับคุณนุชนะยินดีต้อนรับนะครับ นะ คือ คนจำนวนมากเพื่อนนะก็เขาเรียกว่าวิ่งไล่ตามอนาคตอ่ะ นะ ห่วงเรื่องอนาคตใช่ไหมครับ นะจนลืมช่วงเวลาปัจจุบันไปไง เรากังวลนู่นกังวลนั่นกังวลนี่นะ เครียดนะเครียดจนละเลยเวลาในปัจจุบันนะ <laughs> เราก็แล้วแต่ แน่นอนมนุษย์ทุกคนเพื่อน นะ ในใจนะมีกิเลสอยู่แล้วมีความโกรธความโลภความหลงอยู่แล้ว นะคือพูดง่ายๆคือมนุษย์เนี่ย มีกรรมอะนะมีกรรมอะ อยู่เบื้องหลังของชีวิต และไอ้ตัวกรรมเนี่ยนะ มันจะสร้างเส้นทางให้เราเดิน มันจะหลอกล่อเราเพื่อนนะ มันจะหลอกล่อเรา ใจเราที่ประกอบด้วยกิเลสอยู่แล้วเพื่อน นะมันก็จะฟุ้งขึ้นมานะครับมันก็จะฟุ้งขึ้นมา บางครั้งมันเป็นเรื่องเล็กๆอ่ะเราก็ทำให้มันใหญ่โตขึ้นได้นะ เหมือนกับบางคนอ่ะนะ ผัวเมียทะเลาะกันหรือว่าแฟนทะเลาะกันเรื่องเล็กๆเองอ่ะ กลับกลายเป็นใหญ่โตนะ เพราะใจเราขาดเขาเรียกว่าขาดความถูกต้องขาดศีลขาดธรรมนั่นแหละเพื่อน ใจเราอ่ะนะ มันเต็มไปด้วยกิเลสไงเราก็อยากจะเอาชนะใช่ไหม ถูกไหมเราไม่ได้มองความเป็นจริงอ่ะ เราไม่ได้มองว่าเฮ้ยชนะแล้วฉันได้อะไรวะ